ตามติดชีวิตพอสครับพาน้องพอสมางานกระทงทุ่งหัวทะเล ก็ไม่ได้ถ่ายตรงนู้นนะของกินตรงนี้ก็มีของเล่นของน้องพอสนะ นี่มีเรือด้วยใช่ไหมพอส
สวนผึ้งเคลื่อนที่ต่างประเทศเล่นแล้วเล่นอีกเล่นยังไงก็ไม่เบื่อ
ม้าหมุน
มอนซ่าฟรีเวย์สนามรถแข่งบนรางเลข8ขับขี่เร้าใจเหมือนได้เข้าสู่สนามแข่งระดับโลก
ม้าหมุนม้าหมุน
คอปเตอร์ไฟเฮลิคอปเตอร์สำหรับคุณหนูพร้อมทะยานบินสูงบินต่ำขับเคลื่อนด้วยความสนุก
แล้วก็ชิงช้าสวรรค์
ใครๆก็อยากเล่นกรี๊ดสุดเสียงสุดๆกับความระทึกสนุกไปกับ
แล้วก็บ้านบอล
รถไฟเหาะคิตตี้โคสเตอร์ ความเสียว
บ้านบอลแล้วก็ คาบัม ผ่าน เอานั่งก่อนนั่งก่อน แล้วก็คาบัม แล้วก็ กระโดด แล้วก็ เครื่องเล่น ตรงนู้นก็เป็นโซนอาหารนะฮะ โอเคครับคลิปนี้ไม่มีอะไร พามาดู จบตรงบ้านบอล น้องพอสจบตรงบ้านบอลปู่ย่ามารอ ตรงนี้น่าเล่นกว่าฮะ ก็เลยเล่นตรงนี้ เดี๋ยวครับคลิปนี้ไม่มีอะไรจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ